สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิต หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
เศรษฐกิจช่วงนี้นะคะดูปัญหาภายในสภาอุตสาหกรรมค่ะวันนี้มีตัวแทนเข้าไปคุยกับทางแบงก์ชาติ
ครับ อืม
ว่าจะเคลียร์กันให้ลงตัวได้อย่างไร
ครับ
มีคำตอบยังไงติดตามจากคุณเทพกิจนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ทางสภาอุตสาหกรรมนะครับไปหารือกับแบงก์ชาติเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่ทางสองฝั่งเนี่ยก็บอกว่าเริ่มที่จะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้ทางสภาอุตสาหกรรมบอกว่ามีการเสนอ 7 มาตรการให้ทางแบงก์ชาติในการดูแลครับ
ค่ะ
หลังจากที่มีการหารือกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับทางแบงก์ชาติก็ออกมาบอกว่าพร้อมที่จะเข้าไปดูแลสถานการณ์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะค่าเงินบาทที่แข็งค่าอย่างต่อเนื่อง แต่จะใช้มาตรการตามความเหมาะสมตามสถานการณ์นะครับ รองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพการเงินแบงก์ชาติผ่องเพ็ญเรืองวิรยุทธ์นะครับบอกภายหลังการหารือกับตัวแทนสภาอุตสาหกรรมว่าได้ชี้แจงว่าค่าเงินบาทในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแข็งค่าค่อนข้างเร็วนะครับแต่ช่วงที่ผ่านมาก็ยังเคลื่อนไหวในลักษณะที่แข็งค่าและก็อ่อนค่าเหมือนกับค่าเงินหลายสกุลในภูมิภาคที่บางช่วงก็มีแข็งค่าบ้างอ่อนค่าบ้างแหละฮะ ทางสภาอุตสาหกรรมก็เสนอแนะให้แบงก์ชาติดูแลค่าเงินบาทด้วยการเปรียบเทียบกับประเทศคู่แข่งนะครับ9ประเทศในอาเซียนรวมไปถึงจีน อินเดีย บังคลาเทศ และศรีลังกา ทางแบงก์ชาติเองก็บอกว่าพร้อมที่จะเข้าไปดูแลค่าเงินตามข้อเสนอแนะนะครับโดยปัจจุบันก็มีการดูแลในลักษณะตะกร้าเงินอยู่แล้วไม่ได้เปรียบเทียบเฉพาะค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่เป็นการดูในหลายมิติรวมไปถึงดูแลให้สะท้อนพื้นฐานของประเทศแต่การที่จะทำตามข้อเสนอแนะของภาคเอกชนนะครับให้ทำให้ค่าเงินบาทอยู่ในระดับเดียวกันกับค่าเงินของภูมิภาคคงเป็นไปได้ยากนะฮะเพราะว่าพื้นฐานของเศรษฐกิจแต่ละประเทศแตกต่างกัน ขณะเดียวกันครับแบงก์ชาติบอกว่านะครับยังมีประเด็นที่ต้องประชาสัมพันธ์และก็ให้ความรู้กับผู้ส่งออกมากขึ้น อย่างเช่นหลักเกณฑ์การถือครองเงินตราต่างประเทศของผู้ส่งออกซึ่งไม่จำเป็นต้องขยายระยะเวลาเพิ่มเติมนะครับปัจจุบันผู้ส่งออกสามารถให้ credit term กับคู่ค้าต่างประเทศได้ไม่เกิน360วัน และเมื่อได้รับเงินตราต่างประเทศต้องนำเข้าประเทศทันทีนะครับและสามารถขายเป็นเงินฝาก ขออภัยครับของขายเป็นเงินบาทหรือว่าฝากกับธนาคารพาณิชย์ภายใน360วันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรวมกันแล้วก็มีระยะเวลาถึง2ปีหรือว่าผู้ส่งออกสามารถนำเงินรายได้จากต่างประเทศมาฝากไว้เป็นบัญชี FCD นะครับในประเทศได้เท่ากับยอดส่งออกโดยไม่จะจำกัดระยะเวลาด้วยนะครับ นอกจากนั้นแบงก์ชาติบอกว่ายังมีเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงให้กับผู้ส่งออกโดยเฉพาะ currency future นะครับที่กำหนดมูลค่า 1,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อสัญญา สามารถให้ SME ใช้ป้องกันความเสี่ยงของธุรกรรมขนาดเล็กได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องให้ความรู้กับภาคธุรกิจ SME มากขึ้น ขณะที่ฝั่งของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้คุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลเนี่ยได้เข้าไปหารือกับทางแบงก์ชาตินะครับหลังการหารือก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้เข้าใจมากขึ้นครับหลังได้รับข้อมูลจากแบงก์ชาติโดยเห็นว่าในช่วง 6 เดือนถึง 1 ปีที่ผ่านมาแบงก์ชาติดูแลค่าเงินบาทได้ดีอยู่แล้วไม่มีความผันผวนนะครับเพียงแต่ว่าช่วง 1 เดือนที่ผ่านมามีความกังวลเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าเร็วมากนะครับ แต่ขณะนี้เงินบาทก็เริ่มนิ่งแล้วภาคเอกชนไม่ต้องการให้เงินบาทผันผวนยาวนานเกินไปนะครับโดยส่วนตัวของสภาอุตสาหกรรมเองเนี่ยอยากเห็นค่าเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ที่ 30 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ ภาคเอกชนบอกว่าจะติดตามค่าเงินบาทในช่วง 2-3 สัปดาห์ต่อจากนี้ จากนั้นนะครับจะดูอีกครั้งหนึ่งและอาจจะมีการหารือร่วมกันอีกหนึ่งครั้งครับ ขณะที่สภาหอการค้าไทยนะครับก็เตรียมเสนอ 7 มาตรการต่อแบงก์ชาติเช่นเดียวกันในสัปดาห์นี้นะครับเพื่อที่จะหามาตรการในการช่วยบรรเทาผลกระทบจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าอย่างต่อเนื่องครับ ทางประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยคุณพงศักดิ์อัศกุลนะครับบอกว่าสัปดาห์นี้ภาคเอกชนจะเสนอมาตรการลดผลกระทบค่าเงินบาท 7 มาตรการต่อภาครัฐนะครับและก็แบงก์ชาติด้วย มาตรการแรกนะครับบอกว่าอยากให้ทั้งสองฝั่งนะครับก็คือภาครัฐและก็แบงก์ชาติดูแลค่าเงินบาทไม่ให้มีความผันผวนเร็วเกินไปนะครับมาตรการที่ 2 ก็คืออยากให้ดูแลค่าเงินบาทไม่ให้แข็งค่ากว่าคู่แข่งในภูมิภาคโดยเฉพาะอินโดนีเซียและมาเลเซีย มาตรการที่3นะครับบอกว่าอยากให้มีความผ่อนคลายกฎเกณฑ์การถือครองเงินตราต่างประเทศ ข้อที่4ครับอยากให้ลดวงเงินการทำธุรกรรมในการป้องกันความเสี่ยงและลดค่าใช้จ่ายให้เหมาะสมกับสถานการณ์เพื่อให้ธุรกิจ SME สามารถเข้าถึงมาตรการป้องกันความเสี่ยงได้มากขึ้นนะครับข้อที่ 5 อยากให้มีการแยกบัญชีต่างประเทศระหว่างบัญชีที่เข้ามาลงทุนและบัญชีเก็งกำไรออกจากกันนะครับข้อที่ 6 บอกว่า ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการออกไปลงทุนในต่างประเทศนะครับโดยอยากให้เร่งแก้พรบส่งเสริมการลงทุนข้อสุดท้ายครับบอกว่าอยากให้ภาครัฐและเอกชนเร่งลงทุนโครงการโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับโดยบอกว่าถ้าหากว่า ค่าเงินบาทแข็งค่าต่อไปอย่างนี้เนี่ยทุกๆการแข็งค่าของค่าเงินบาทไทย1บาทต่อ1ดอลลาร์สหรัฐก็จะทำให้เงินของผู้ส่งออกหายไปนะครับประมาณ 18,000 ล้านบาทต่อเดือนหรือถ้าคูณ1ปีนะครับก็สูงถึง 216,000 ล้านบาทนะครับก็จะกระทบกับธุรกิจ SME นะครับเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารสิ่งทอเครื่องนุ่มห่มนะครับรองเท้าเกษตรแปรรูปผลไม้กระป๋องนะครับซึ่งจะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบหนักมากที่สุดเพราะว่าใช้วัตถุดิบในประเทศจำนวนมากก็จะแตกต่างจากอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์รวมไปถึงผู้ค้าน้ำมัน ที่จะได้รับอานิสงส์จากการนำเข้านะครับที่จะมีต้นทุนการนำเข้าที่ถูกลงซึ่งก็ชดเชยรายได้ที่หายไปได้ระดับหนึ่งนะครับก็ต้องติดตามต่อไปนะครับว่าจะหารือเมื่อไหร่กันแน่นะครับแต่เดิมทีเบื้องต้นกำหนดไว้ว่าจะมีการเสนอ7มาตรการในสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนที่ประชุมครม.วันนี้นะครับก็เห็นชอบมตินะครับกับการลดส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมลง 1% ครับจากเดิมที่จ่ายอยู่แล้วทั้ง2ฝั่งนะครับ 5% ก็จะลดลงเหลือ 4% ในปีนี้ครับ รัฐมนตรีแรงงานพเดิมชัยสะสมทรัพย์บอกนะครับว่าที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงแรงงานเสนอให้ลดอัตราสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมของฝั่งนายจ้างและลูกจ้างนะครับในอัตราเท่ากันก็คือ 1% ก็จะส่งผลทำให้ทั้งสองฝ่ายนะครับส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมเหลือ 4% ตลอดทั้งปีนี้นะครับในการบรรเทาผลกระทบจากการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ300 บาท หลังจากนี้ไปนะครับจะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาภายใน 30 วันก็จะมีผลบังคับใช้นะครับแต่ที่ประชุมก็เห็นนะครับว่าช่วงสิ้นเดือนนะครับต้องส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมแล้วก็เลยให้นะครับมีผลบังคับใช้ย้อนหลังตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เป็นต้นไป สำหรับการลดเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมนะครับก็จะทำให้ผู้ประกันตนจะได้รับการลดนะครับการเก็บเงินเข้าสมทบอัตราเหลือนะครับเดือนละ336 บาทนะครับจากอัตราเดิมเดือนละ432 บาท ส่วนอัตราเงินสมทบเพื่อจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีประสบอันตรายหรือว่าเจ็บป่วยทุพพลภาพตายและก็คลอดบุตรนะครับก็จะลดลงเหลือ 0.5% ของค่าจ้างครับซึ่งกฎกระทรวงเดิมกำหนดไว้ที่ 1.5% ของค่าจ้างขณะที่เงินสมทบเพื่อจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีสงเคราะห์บุตรและก็กรณีชราภาพส่วนของรัฐบาลนะครับจะเพิ่มขึ้นเป็น 2% ของค่าจ้างจากเดิมที่จ่ายอยู่ 1% ของค่าจ้างนะครับขณะที่นายจ้างและผู้ประกันตนนะครับยังคงจ่ายเท่าเดิมก็คือ 3% ของค่าจ้างนั่นเองนะครับ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
ธนาคารกสิกรไทยพอใจผลประกอบการสินเชื่อ SME ของธนาคารในปี 2555 ยอดสินเชื่อโต 8.7% หรือโตกว่า 460,000 ล้านบาท พร้อมเตรียมออกมาตรการสินเชื่อสำหรับลูกค้า SME รับมือค่าแรง 300 บาททั่วประเทศ ขณะที่มองเงินบาทแข็งค่าไม่ส่งผลรุนแรงเท่ากับต้นทุนค่าแรงที่เพิ่มขึ้น หอการค้าญี่ปุ่นเผยนักลงทุนญี่ปุ่นในไทยจับตาแนวโน้มค่าเงินบาทเพื่อปรับตัวรับความเสี่ยงเชื่อเศรษฐกิจไทยปีนี้เติบโตได้อย่างมั่นคงขณะที่การส่งออกมีแนวโน้มขยายตัวได้ดีพร้อมเสนอรัฐบาลไทยเร่งดำเนินการแผนป้องกันน้ำท่วม เยาวราชเตรียมฉลองตรุษจีนรับปีมะเส็ง 10-11 กุมภาพันธ์นี้ภายในงานนอกจากจะมีการจัดเตรียมกิจกรรมที่น่าสนใจต่างๆมากมายอาทิการแสดงเชิดสิงโตโชว์ที่เกี่ยวข้องกับการแสดงศิลปวัฒนธรรมทั้งจากของไทยจีนทิเบตพร้อมจุดเทียนชัยถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำนักงานคณะกรรมการกำกับนโยบายรัฐวิสาหกิจเล็งดึงเอกชนร่วมลงทุนในสวนสัตว์ดุสิตเพื่อยกระดับให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์แห่งใหม่ของประเทศ มุ่งเน้นรูปแบบการศึกษาที่ทันสมัย เทียบชั้นเท่ากับพิพิธภัณฑ์ชื่อดังของประเทศอังกฤษหรือฝรั่งเศส
ครับขณะที่ล่าสุดนะครับกลุ่มเซ็นทรัลเตรียมทุ่มงบสูงถึง 10,000 ล้านบาทนะครับในการพัฒนาพื้นที่ย่านบางใหญ่ เปิดห้างใหม่นะครับที่ชื่อว่าเซ็นทรัลเวสเกตนั่นเองนะครับคาดว่าจะเปิดได้ในปี 2558 นี้แล้วนะครับ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานพัฒนาธุรกิจออกแบบและก่อสร้างบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนหรือว่า CPN นะครับคุณวรยาจิราธิวัฒน์นะครับบอกว่า CPN เตรียมเปิดศูนย์การค้าขนาดใหญ่ย่านบางใหญ่นะครับด้วยพื้นที่บริการ 500,000 ตารางเมตรนะครับบนพื้นที่ 100 ไร่เลยทีเดียวนะครับภายใต้คอนเซปต์ Super Regional Mall นะครับเพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าท้องถิ่นแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วย โครงการนี้ถือว่าเป็น Lifestyle Complex นะครับแล้วก็ Entertainment Complex ระดับโลก แล้วก็จะมีที่อยู่อาศัยด้วยนะครับ ในโครงการนี้จะมีร้านค้านะครับประเภท Flagship Store นะครับแล้วก็ Super Size Shop ที่รวบรวมร้านค้าแบรนด์ดังนะครับทั้งไทยและอินเตอร์กว่า 1,000 ร้านค้า ก็จะถือว่าเป็นการลงทุนใหญ่ของ CPN นะครับ จะเป็นศูนย์การค้าใหญ่นะครับอันดับที่2นะครับรองจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์และก็เป็นสาขาที่ 24 ของเครือ CPN รองจากสาขาอุบลราชธานีเชียงใหม่และก็หาดใหญ่ที่จะเปิดในช่วงเมษายนนะครับแล้วก็สิ้นปีนี้นะครับ โดยคาดการณ์นะครับว่าศูนย์การค้าใหม่นี้จะเปิดให้บริการช่วงต้นปี 2558 จะมีผู้มาใช้บริการวันละ 200,000 คนนะครับ มาดูสาเหตุกันหน่อยครับ CPN บอกว่าที่เลือกทำเลย่านบางใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นทำเลที่มีศักยภาพการเติบโตสูง แบบก้าวกระโดดในอนาคตนะครับบริษัทเองก็จะพัฒนาให้เป็นเมืองใหม่เพื่อเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจนะครับมีที่อยู่อาศัยสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การขยายเมืองใหม่ของภาครัฐนะครับรวมไปถึง รองรับเส้นทางอนาคตนะครับโดยเฉพาะเมื่อเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเต็มรูปแบบในปี 2558 แล้วนะครับเส้นทางนั้นก็จะมีมอเตอร์เวย์สายตะวันตกบางใหญ่บ้านโป่งกาญจนบุรีนะครับที่เชื่อมต่อท่าเรือทวายทะเลอันดามันและก็จะรับกำลังซื้อรวมไปถึงอัตราการเติบโตด้านต่างๆหลังเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเต็มรูปแบบด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นห้างใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับต้องติดตามเพราะว่าก็ถือว่าเป็นการพัฒนาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับของฝั่งตะวันตกในกรุงเทพมหานครของบ้านเราครับและไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะผงกหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉัตรสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ